สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกในเกมที่มีชื่อว่า Monster Lab ตอนนี้พี่เอกเป็นหมายเลข 26 นะครับ ซึ่งเป็นมนุษย์ทดลองนั่นเอง เกมนี้เราจะต้องทำการวิ่งผ่านประตูสีเขียวและสีแดงแบบนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็มีการเก็บถ่านอันคลายด้วย <laughs> ไม่รู้เก็บไปทำอะไร จากนั้นพอเราวิ่งผ่านประตูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะมีการวิวัฒนาการเป็นตัวอะไรวะ หน้าตาเหมือนจะเรียกมนุษย์เงือกก็ไม่น่าจะใช่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ดูสิ เป็นตัวอะไรไปแล้ว โอ้โห มีให้คะแนนด้วยนะ <laughs> ให้คะแนนด้วยอ่ะ มันเหมือนแบบ เหมือนกิ้งก่ายังไงก็ไม่รู้ทุกคน อ่ะ ไปต่อกันดีกว่านะครับ ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ไปเลยทุกคน ลุย ลองเอาสีแดงดูมั่งดิ เฮ้ย สีแดงมันเป็นออกสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็เอาสีแดงอันนี้ต่อ อ้าว ไม่ได้อ่ะ มันขึ้นมั่วไปหมดเลยตอนนี้ ตอนนี้เรียกแบบมือแขนและขาคนละสีกันไปหมดแล้วทุกคน นี่ ตกลงเราจะเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย กายร่างไม่ครบด้วย อุ้ย เราต้องสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เป็นเหมือนอีกาครับ แต่ว่าพี่เอกชนะได้สบายๆอยู่แล้ว เฮ้ย พี่เอกได้สกินใหม่มา แล้วเวลาจะใช้มันใช้ยังไงเราไม่รู้เราวิ่งไปก่อนแล้วกันนะ คราวนี้จะลองเอาสีแดงให้หมดทุกตัวเลยนะครับ นี่ นี่อีกอันนึง พี่เอกมีความรู้สึกว่า มั่วสุดๆ หรือว่าเราต้องเก็บเฉพาะสีเขียวกันนะ นี่ชนเข้าไป นี่ ดูดิ มั่วไปหมดเลยนี่ เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย ต้นคริสต์มาส อยากจะบอกเหลือเกินว่า ไอตัวที่พี่เอกแปลงร่างมาเนี่ย เหมือนผสมกัน 2-3 ตัวเลยอะมา ไปกันต่อ นี่ เก็บสีเขียว แล้วก็สีแดงสลับกัน รู้สึกว่า ร่างกายมันจะมั่วๆนะ ใช่แล้ว ถ้าเราเก็บมั่ว มันก็จะมั่ว นั่นเอง พี่เอกคิดว่าน่าจะต้องเอาสีเขียวล้วนๆ แต่ว่าตัวละครเราไปเลือกตรงไหนได้เนี่ย พี่เอกรู้สึกว่ามันมั่วไปหมดแล้ว เดี๋ยวมีกระทั่งเจ้าแคทด้วยนะ โอ้โห คะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดิน 3 4 5 กันเลยทีเดียว เดี๋ยว ต้องไปต่อ อ๋อ ชิ้นส่วนเรายังไม่ครบนั่นเอง มาเก็บกันต่อไปนะทุกคน นี่สีเขียว พี่คิดว่าถ้าเก็บสีเขียวอย่างเดียวอ่ะ น่าจะถูกต้องที่สุดแล้ว นี่เก็บวิ่งซิกแซก หลบ เราจะต้องคอยหลบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบเหมือนเป็นกาดอ่ะ ที่วิ่งเข้ามาหาเราด้วยนะ ดูดิ ใส่ชุดเหมือนในนี้เลย มาร์คไรเดอร์ หลบ นี่เข้ามานี่ เฮ้ย ข้างหน้าพี่เจอตัวอะไรไม่รู้ เก็บกุญแจก่อน อ๋อ มีประตูขยายร่าง เดี๋ยว ทำไมแมวไม่มีหัวแล้วหัวไปอยู่ตรงหน้าอกแทน อันนี้ก็วิวัฒนาการมาผิดใช่ไหม ไปต่อไปต่อ เราต้องไปกันต่อ รอไม่ได้ นี่ต้องเก็บเข้าไปเยอะๆ ชนเข้าไป เพียงว่าถ้าเรายังวิ่งสเปะสปะอยู่อย่างนี้ เราน่าจะไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บมั่วไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเข้าประตูไหนก็ส่งผลถึงร่างกายเราทั้งนั้น เข้าประตูสีแดง ก็จะเหมือนสลับกันมั่วไปหมดเลยเนาะ โห มาถึงแล้ว คณะกรรมการ โอ้โห ได้1 2 3 คะแนนแย่มาก คราวนี้ เอาละ คราวนี้ต้องตั้งใจแล้ว ไม่งั้นร่างกายเราจะพัฒนาไม่ได้ ในที่สุดก็รวบรวมชิ้นส่วนของแคทจนได้แล้ว monster ตัวนี้เราจะเล่นมันยังไงดี เฮ้ย ไปต่อดีกว่าทุกคน เฮ้ย ได้กุญแจครบ3ดอก มีการหมุน ไขกุญแจ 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 โอ้ย ได้มาแต่ตังค์ โอ้ นี่ไงชิ้นส่วนเขาค่อยมี ต้องเก็บหอมรอมริบ คราวนี้พี่เอกจะต้องวิ่ง นี่ไง ถ้าเข้าสีเขียว รู้สึกว่าจะถูก นี่ไง ใช่แล้ว สีเอ้ย สีเขียวอย่าบัง ไป เก็บให้หมดทุกคน เก็บ เก็บ นี่ เก็บให้หมด เก็บให้หมด เข้าสีเขียวเท่านั้น สีอื่นอย่าไปเข้ามัน หลบ นี่ เฮ้ย ได้แล้ว เออหือ นี่มัน 10 10 10 โอ้โห สุดยอดไปเลย นี่เลย ต้องอย่างนี้เท่านั้น เอาละ ไปต่อ คราวนี้ ลองเปลี่ยนตัวดูหน่อยดีกว่า ถ้าเราเล่นเป็นผีเปรตหัวลำโพงล่ะ ตรงนี้เรายังไม่ได้เลยนี่นา มีแต่สับมั่วซั่วไปหมด หรือจะเป็นฮักกี้วักกี้ดี ลองตัวนี้ดูแล้วกัน ปั๊บ เฮ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว มันต้องทำแบบนี้ ต้องเก็บชิ้นส่วนให้ครบนะครับทุกคน จากนั้นเราก็วิ่งเข้าเฉพาะประตูสีเขียว แล้วก็พยายามหลบกาดต่างๆด้วย นี่ไง เพื่อให้เลือดเนี่ยเหลือเยอะที่สุด ไปแล้ว เลี้ยว หลบ นี่ต้องหลบแบบกระชั้นชิด เอ้ย ข้างหน้าเจอแมวเหมียว มาเจอกันหน่อยแมวเหมียวจ้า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 เรียบร้อย ถ้าต่อยคุ้นๆ <laughs> คุ้นๆมาก เอาละ ไปต่อกันดีกว่า นี่ไง ได้เป็นฮักกี้วักกี้แล้ว ต่อไปลองเป็นเปรตหัวลำโพงดูหน่อย ไป ลุย กว่าจะเล่นเป็น ล่อมาซะเลเวล 13 มาแล้ว นี่ แขนเริ่มลีบ ขาเริ่มใหญ่ มาแล้ว มีแขนแล้ว อันต่อไป เหลือแค่แขนกับหัวสุดท้าย ฟึบ หัวออกแล้ว ลำโพงงอกแล้ว แขนอันสุดท้าย เยี่ยมมาก ดูสิ คณะกรรมการ 10 10 10 ไม่ธรรมดา โอเค ได้ skin ใหม่มาแหละทุกคน อันนี้มันคือกริมใช่ไหม กริมที่อยู่ใน อะไรนะวันคริสต์มาสอะที่เป็นตัวป่วนๆอะใช่ป่ะพี่เอกจำได้ เคยดูตอนเด็กๆนะ นี่ เฮ้ย เหมือนตัวแรกเลยอะเขียวเหมือนกันเลย ตัวไม่ค่อยสวยเลยตัวนี้ ฟับ ใช่จริงๆด้วยนะ ดูดิหัวเป็นไก่เลย เลี้ยวหลบนะ โอเค ต้องเลี้ยวมาทางนี้ สรุปแล้วถ้าเราเข้าสีแดงนะ เราก็จะพลาดหมดเลย นี่ไง เข้าสีเขียวเนี่ย กรรมการยกให้เลย 10 10 10 เอาไปเลย ก็สนุกมากๆเลยเกมนึงนะครับ แต่ว่ารู้สึกจะต้องฟาร์มกันค่อนข้างนานไปหน่อยเลยนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เอกด้วยนะ ลืมกดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า